คนไม่ขอพูด คะแนนแรกเป็นส่วนของสสจอุบลไปนะครับสสจอุบล บี ซี เสิร์ฟด้วยผู้เล่นหมายเลขเก้า อ่าเกมรับกองบินยี่สิบเอ็ดยังมีปัญหาอยู่นะครับเปิดแตกออกไปนะครับ ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ บอลแรกจี้มาที่หมายเลขสิบหกจี้ไปที่เดิม ยกโค้งมาเบอร์สี่ตีตีบล็อกแต่บอลยังอยู่อยู่ ฟรีบอลกลับมานะครับ ยกโค้ง ตีพัดบล็อกออกไปนะครับโดยผู้เล่นหมายเลขสิบหก บล็อกขึ้นอมดีแล้วนะครับแต่บอลมันแฉลบไปนะครับ บอลเสิร์ฟมาบอลแรกเข้าตำแหน่งยกโค้งหลังไปแต่บางนะครับ ยกโค้งหลังมาตี โอเคนะครับงัดบอลไม่ขึ้นครับผม บอลมันติดมือ หมายเลขสิบเอ็ดเสิร์ฟมา บอลแรกเข้า โอ้เข้าใจกันเล็กน้อยไม่เข้าใจกันเล็กน้อยครับ ตีแต่ยังติดผู้เล่นหมายเลขนี้งัดขึ้นมาโอเค นะครับผู้เล่นหมายเลขหนึ่งพยายามสู่ความสามารถแล้วแต่เกี่ยวบอลมาไม่ได้ สกอร์ห่างแล้วนะครับสี่ต่อหนึ่ง หมายเลขสิบเอ็ดเสิร์ฟต่อ บอลแรกแตกไปด้านหลังเปิดออกไปด้านหลัง ขณะนี้ เกมรับของกองบินยี่สิบเอ็ดยังมีปัญหาอยู่ ผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดเสิร์ฟต่อ เปิดจี้ลิฟมา ยกไปโค้งลอยๆตีพัดบอลออกไป โอเคฟรีบอลมาย้อนนะครับเปิดบอลใจร้อนนิดหนึ่งแก้มาปั่นมาบอลว่ายังไง โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ กองบินขอเวลานอกนะครับ มาวางแผนเกมรุกเกม วันปีนี้จะมาเอาแชมป์นะครับ บอลแรกเสิร์ฟมาจี้ลิบโล ยกโค้งขึ้นไป ยังไม่เป็นผลนะครับเกมรุกในวันนี้ถือว่ายัง ไม่มานะครับ น้องตานะครับฟอร์มยังไม่มานะครับอ่ะบอลบอล บอลเสิร์ฟ บอลเสิร์ฟยังทำ บอลเสิร์ฟนะครับผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ เปิดล้นมาที่ ออกไปกองบินยี่ได้ไปแล้วสองแต้มนะครับ สายโค้งมาโค้งตีติดเน็ตแต่ว่าบอลมันก็ข้ามไปอยู่นะครับยกขึ้นไปตีออกอีกแล้วนะครับผมวันนี้ไม่รู้ว่าบอลแรกบอลแรกยังไม่ดีเท่าไหร่ครับ อุบล วี ซี นำนะ เอามาไม่รับนะครับบอลแรกบอลแรกเข้าแล้วครับยกมา ตีออกไปนะครับ บอลเสิร์ฟ บอลแรกเพื่อนวิ่งนะครับอ่าแก้มา หมายเลขสิบหกเสิร์ฟก่อน บอลแรกเข้า ยกโค้งไปโอ้สามเมตรสิ ตีติดเน็ตไปเหมือนกันครับสำหรับผู้เล่นหมายเลขเก้า สกอร์อยู่ที่ห้าต่อสิบเอ็ด โดยหมายเลขสิบหกเสิร์ฟต่อ โอเค ผู้เล่นหมายเลขที่สามสิบห้านะครับ ทุบลงไป ไล่เข้ามาแล้วครับหกต่อสิบเอ็ด ห้าแต้มจะทันไหมนะครับบอลแรกเข้า ยกโค้ง ตีทันบอล เก็บมาเล่นได้ ตีดียังทันอยู่กรรมการไม่ว่าอะไร ตีกดลงไปอีกแล้วนะครับติดเน็ตนะครับ กรรมการนะครับ บอลแรกเข้า ดึงมาตีติด โอ้ลูกนี้ต้องให้เครดิตหมายเลขสิบของกองบินยี่สิบเอ็ดนะครับบอลออกจะล้นไปหน่อยนะครับแต่ดึงไม้เพื่อนเล่นได้ นะครับ เสิร์ฟโดยหมายเลขสี่ ตีมาบอลแรกเข้าอยู่ ยกไปโค้งนะครับตีทัด บอลมาฉลับแล้วก็ลงตรงกลางนะครับ สงสัยวันนี้กองบินยี่สิบเอ็ดจะฝึกหนักนะครับเลยกล้ามเนื้อขาเลยอ่อนแรงไปนิดนึงนะครับ บอลแรกเพื่อนวิ่งนะครับ ยกแก้บอลมาประคองมา ยกมีนะ ยังไม่สิบหกจิ้มมา หมายเลขสิบยกโค้งหมายเลขสามตี โอเคตีติดเน็ตไปนะครับสงสัยวันนี้เจ็บขาปวดขาครับเขาซ้อม ไม่รู้ไม่พูดนะฮะคุณนายค่ะ โอเคเสิร์ฟติดเน็ตไปแล้วนะครับ สกอร์
โอเคครับฝั่งของสสจวารินครับขอเวลานอกครับ ฝั่งของกองบิน ยี่สิบเอ็ดจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟต่อครับ เปิดมาเป็นที่เรียบร้อย บอลลงมา ลุกขึ้นหยอดมาลูกนี้ยังไม่ไปจะแก้กลับมาได้หรือเปล่าเบอร์หนึ่งหยอดกลับไปลูกนี้ กรรมการ ชี้ธงลงฮะลูกวอลเลย์บอลลงที่เส้นฮะแต้มไล่มาเป็นสิบเจ็ดต่อสิบแปดครับจี้มาติดๆเอาละกดดันทั้งสองฝ่าย เปิดมา โรงพยาบาลวรินทร์เบอร์หกตบลูกนี้ ยังไม่เป็นผลเอาอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห ต้องยกความดีความชอบให้เบอร์สิบสามฮะนอนลงไปเลยฮะ ฝั่งของโรงพยาบาลวรินทร์ขอเปลี่ยนตัว เบอร์สิบเอ็ดออกเบอร์สิบสองเข้าไปสู้ศึกต่อไปครับ มาดูการเสิร์ฟของพี่ผู้ฮะจะเป็นยังไง เปิดมา แรกสวยบอลตบเป็นยังไงเอาละลูกยังไม่ไป โอ้โหนิดเดียวฮะ ลูกมันไหลลงมากับบล็อกฮะ สิบแปดต่อสิบเก้า ของบิยี่เบสเซิร์ฟมา แดนของโรงพยาบาลวรินทร์เบอร์หกตบลงมาลูกนิดเดียวนิดเดียวโอ้โห ทั้งเบอร์หนึ่งเบอร์สิบสามวิ่งไปช่วยกันนะฝั่งกองบินยี่สิบเอ็ดสุดยอดมากนะฮะสมกับเป็นทหารครับ ยี่สิบต่อสิบแปด เดี๋ยวครับ เล่นบิ๊กสับสนกันเล็กน้อยครับฝั่งโรงพยาบาลวรินทร์ฮะ เล่นเร็วครับเสิร์ฟเร็ว อันนี้เสิร์ฟต่อ เบอร์แปดก็ไงตบมา ลงไปที่สนาม ยี่สิบเอ็ด ต่อสิบเก้า โรงพยาบาลวรินทร์เป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เปิดมาบอลแรกมีปัญหา แก้เกม เป็นโอกาสของโรงพยาบาลวรินทร์เบอร์เก้าว่าไงตบเต็มยังไม่เป็นผลเอาละลูกนี้โอ้ เบอร์สิบหกยังตา กระโดดเซฟเหมือนฟุตบอลเป็นที่เรียบร้อยฮะแต่ลูกมันไม่มาฮะมันกระเด็นกระดอนออกไป น่าเสียดายฮะกลายเป็นยี่สิบสองต่อสิบเก้า โรงพยาบาลวรินทร์เสิร์ฟต่อ เปิดมาบอลแรกสวย ตกเป็นไงลูกนี้ยังไม่ตายเป็นโอกาสของโรงพยาบาลวารินแก้เกมไปก่อนเอาละเป็นของกองบินที่เล่นคืนลูกนี้ตกมา กรรมการชี้ถูกลงมาลายแมนลายแมนลายแมน ยี่สิบต่อยี่สิบสอง เอาละครับจับตาดูกองบินยี่สิบเอ็ดเสิร์ฟออกมา แดนของมันเป็นเปิดเก้าตกโอ้ ผ่านมันมันติดมันติดคานฮะ น่าเสียดายฮะผู้เล่นฝั่งกองบินยี่สิบเอ็ดน่าจะวิ่งทัน แต่ไปเอาละเบอร์สิบสองออกมาเบอร์สิบเอ็ดเข้าไปสู้ศึกต่อ ต้องจับตาดูให้ดีฮะ ยี่สิบต่อยี่สิบสามต่อยี่สิบ มาแล้วบอลแรกมีปัญหาทันไหมไม่ทันนะ เอาละฮะแมตช์ไว้ฝั่งของโรงพยาบาลวารินนะฮะ จับตาดูเบอร์แปดนะในการเสิร์ฟนะเป็นการกดดันทั้งสองฝ่ายครับตอนนี้ จะปิดฉากไปเสิร์ฟออกมาเป็นที่เรียบร้อยเอาละบอลแรกมีปัญหานิดนึงตกไหลไปโอเคมันติดมันติดโอเคมันติดตาข่ายฮะ โอเคผู้เล่น มีหยิบเสิร์ฟต่อ ตั้งคืนลูกนี้หล่นไหมมันโอเคมันได้อยู่ เปิดการตบต่อไป ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ต่อยี่สิบสี่ เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะตอนนี้สถานการณ์เริ่มกดดันเข้ามาเรื่อยๆเปิดมา เสิร์ฟออกโอเค ถือว่าจบเกมลงด้วยดีฮะ
ผลการแข่งขันในเซตที่สอง ทีมสาธารณสุขวีซีชนะทีมกองบิน ยี่สิบเอ็ด ด้วยคะแนน ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสอง สรุปผลการแข่งขันทีมสาธารณสุขวีซีชนะทีมกองบิน ยี่สิบเอ็ด ด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์